สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องขับสองพาเพลินนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับพร้อมกับ สาธิตวิธีการติดตั้งท่ออินเตอร์นะครับให้กับรถ All New dmax เครื่องยนต์ สองพันห้า วี จี เอส นะครับ ผมซื้อที่จาก Lazada นะครับเพื่อนๆในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ แกะกล่องออกมานะครับก็จะมีท่ออินเตอร์แบบนี้เลยนะครับสองท่อนซ้ายขวานะครับ ก็จะมีนะครับ ท่อยางนะครับให้สี่ตัวนะครับ ในถุงนะครับน่าจะเป็นเข็มขัดนะครับ อ๋อครับใช่จริงๆเลยฮะ มีเข็มขัดตัวหนาให้อีกแปดตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สั่งซื้อนะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ ไปหาซื้อกันได้นะผมว่าราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับ แล้วเรามาดูนะฮะ ท่ออินเตอร์กันนะครับ ฝั่งปีกผีเสื้อนะฮะเขาจะมีรูแบบนี้นะครับซึ่งเป็นรูไว้สำหรับใส่เซ็นเซอร์นะครับ เขาจะไม่เจาะมาเขาจะไม่เจาะมาให้เรานั้นเพื่อนเราต้องมาเจาะเองนะครับ เจาะแบบนี้นะครับอันนี้ผมเจาะเรียบร้อยนะครับ เนื้องานนะครับดูภายนอกก็ต้องบอกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับรอยเชื่อมนี่ฮะ สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกฝั่งกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเทอร์โบนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะฮะจะมีรูวัดบูชให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างสวยงามนะครับงานค่อนข้างใช้ได้นะครับ อุปกรณ์นะครับผมจะใช้เบอร์สิบสองนะครับ หนึ่งตัวนะครับเพื่อทำการถอด แท่นยึดนะฮะที่ยึดกับท่ออินเตอร์แล้วก็มี เบอร์สิบนะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีนะฮะมีไขควงนะครับอันนี้เอาจะไว้ ถอดเซ็นเซอร์นะฮะ ก็มี กาวทาปะเก็นนะครับเอาไว้ทา เซ็นเซอร์นะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับแบบนี้นะครับ จุดที่เราจะต้องถอดนะฮะก็จะมี หลักๆจะมีสี่จุดด้วยกันนะครับคือตรงนี้นะครับแล้วก็มี ฝั่งเทอร์โบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ถอดตรงนี้นะฮะจะใช้เป็นประแจเบอร์เจ็ดนะครับซึ่งผมไม่ได้แจ้งไปแต่ที่แรกเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ถอดแท่นยึดออกไปเลยนะครับโดยใช้เบอร์สิบสองนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจเบอร์เจ็ดนะครับถอดท่ออินเตอร์ยางออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเซ็นเซอร์นะครับก็ให้ใช้ไขควงนะครับกดแน่นๆก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ถ้าเรากดไม่แน่นนะฮะเวลาเราหมุน ตัว เขาเรียกอะไรครับตรง หัวของน็อตนะฮะมันอาจจะ ฉีกได้นะฮะก็ถอดเซ็นเซอร์ออกไปนะครับ รถผมก็วิ่งมานะฮะประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับท่ออินเตอร์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนนี้คือเริ่มบวมนะครับ เวลากดคันเร่งแล้วก็คือ boost จะมาช้านะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนนะครับนะครับถอดเซ็นเซอร์ออกมานะครับ ก็เอาไปเช็ดทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ ใส่ถุงไว้นะครับเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปนะครับ ถอดออกเลยนะครับสำหรับท่ออินเตอร์นะครับที่เราคลายน็อตออกนะครับ นี่จะเป็นวิธีคร่าวๆนะเพื่อนๆนะฮะ จากนั้นก็เช็ดด้วยนะครับเช็ดทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับเช็ดมันจะมีคราบน้ำมันอยู่นะฮะ เพื่อเราเวลาใส่ ท่อใหม่เข้าไปนะครับมันจะแน่นๆนะไม่ลื่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะปีกผีเสื้อนะฮะรถอุด อี จี อาร์ นะครับตั้งแต่ ห้าพัน กิโลแรกนะครับตอนนี้แสนแปดนะครับ มาดูครับใส่ปิ้งนะเพื่อนๆนะฮะ ก็ ชัดเจนนะครับอุด อี จี อาร์ นะครับเครื่องสะอาดแน่นอนนะครับ อ่ะสำหรับวิธีการใส่นะครับก็จะใส่เข็มขัดเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ทำการนะครับวางใส่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะใส่จุดไหนก่อนก็ได้นะครับแต่นี่คือผม เริ่มฝั่งเทอร์โบก่อนนะครับแล้วก็ กดท่อยางนะครับลงไปเลยนะครับ กดลงไปให้สุดนะครับเขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ก็ให้เรากดลงไปให้สุดเลย ฝั่งนี้นะครับเราก็จะ ทำเหมือนกันนะครับใส่เข็มขัดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ เอาท่อยางนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เข็มขัดเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ วางลงไปเลยนะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆเราก็ใส่ท่ออินเตอร์เข้าไปเลยนะครับ ก็ขยับให้เข้าทรงนะครับเพื่อนๆ สำหรับ ใครนะครับที่มีทักษะเรื่องช่างนะฮะเบื้องต้นนะผมว่าไม่ยากนะครับสำหรับการใส่นะ นี่ครับ ขยับหาจุดที่ลงตัวที่สุดนะครับ เมื่อเราได้จุดที่ลงตัวเราก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับโดยใช้เบอร์สิบนะครับ สำหรับฝั่งเซ็นเซอร์นะครับผมก็จะใช้นะครับกาวทาปะกินนะครับ ทารอบเซ็นเซอร์เข้าไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อป้องกันการรั่วนะครับ เดิมๆเขาจะไม่มีกาวปะกินมาให้นะเพื่อนๆครับผมทาเพื่อป้องกันเฉยๆนะครับเอาชัวร์ไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็กดลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ ขันน็อตนะครับให้แน่นนะครับ น็อตเขาจะมีสองตัวนะครับซ้ายขวานะครับ ระวังปีนปีนเกลียวนะครับเพื่อนๆเราก็ขันไปเลยนะครับ ใส่ท่ออินเตอร์นะครับฝั่งปีกผีเสื้อนะครับค่อยๆขยับลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับการติดตั้งท่ออินเตอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่านะฮะค่อนข้างสวยงามนะครับ หลังจากติดตั้งนะฮะก็มีเทคนิคดีๆนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่า หลายท่านนะฮะเจอปัญหาเวลาใส่ท่ออินเตอร์เข้าไปแล้ววิ่งวิ่งไปแล้วก็ ท่อหลุดอะไรประมาณนี้นะครับก็ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับไปวิ่งก่อนนะครับ เอารถไปวิ่งให้เครื่องยนต์ร้อนก่อนนะครับเพื่อให้ท่อยางนั้นอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็กลับมานะฮะแล้วก็มา ขัน นะฮะ เข็มขัดนะครับให้แน่นนะฮะเพราะว่าเวลาท่อยางร้อนนี่มันจะมันจะยืดหยุ่นได้แล้วก็ มาขันเข้าไปอีกรอบนะครับเพื่อ ให้ท่อแน่นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเพื่อนๆก็ หลังจากติดตั้งเข้าไปนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ ปกตินะเพื่อนๆไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับสอดแทรกเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันเลยครับไปกันเลย
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ติดตั้งท่ออินเตอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ ขับรถออกมาทดสอบนะครับก็ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อนๆก็คือ เวลาเรากดคันเร่งก็คือกดแล้วมานะครับก็คือ boost มาเร็วกว่าเดิมนะครับมาเร็วกว่าท่อเดิมเยอะมากนะครับ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆขับดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ข้อดีก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆนะอีกอย่างก็คืออาจจะเป็น ความทนทานของท่อเนาะเพราะว่าท่อมันไม่ใช่ท่อยางเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ ลองหามาติดตั้งกันดูนะครับผม
ก็เสร็จสรรพนะครับสำหรับการรีวิวนะครับและก็การ ติดตั้งนะครับท่ออินเตอร์นะครับให้กับรถ All New dmax นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอส ของผมนะก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับสองพาเพลินด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ